เนี่ย
จะสักรูปอะไร
ลูกเสือ
เสืออะไร
เสือเผ่น
เสือเผ่น
เมา
อ่าดูไว้ดูไว้
นี่มองกล้องเนี่ย
เอื้อ เอื้อ เลือดบ้าแล้วอ้า ใครจะปราบผีดิบ
เลือดเปล่านะ
อืม เยี่ยมอ้า เงี้ยธรรมดาเนี่ยอ้า เห็นไหม
ของแท้เว้ยไอ้ตอนนี้ของแท้เว้ย
เออว่ะ
อ้า
ได้ไงวะ
ไอ้เสือเนี่ย เสือไม่ เสือไม่แค่หัวนะตอนเนี้ย
เออ เห็นไหม เป็นรูปอะไรเนี่ยแอปเปิ้ลเปล่า
เสือเสือ
เออ เออ เออ
เด็กลูกผู้ชายมันต้องอย่างนี้
เออเออ ไอ้เมาเจอกันหน่อยไว้เมา
เออเมามันอ่อน
เออ
ไอ้เมาไม่กล้าสักหรอก
เออ
เอ๊ะ อืมก็รูปอะไรแอปเปิ้ลเปล่า
เสือ
เรื่องอะไรออกนะ
อันนี้หางเสือ
เออ
ลิงลมแล้วภาษาเสือทำไมเป็นลิงลมเนี่ย
ฮะ
ทำไมตั้งเสือทำไมร้องเหมือนลิงลมเลย
เออจะร้องดังเด็กก็ตกใจ เออ อาจารย์ตกใจนะ
เล็ก
ของจริง
ยุคไหน
ยุคห้า อืม
ดูลายเว้ยเอาไปโชว์สาวด้วย
ด้วย ตามด้วย รู้ด้วยมีหัวปลายด้วย
อันนี้อันนี้หางเสือ
ก็อันนี้ก็สวม
เฮ้ยแต่เล็กทำไม